วันนี้เนี่ยนะครับรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีนะครับที่มาแบ่งปันประสบการณ์ในการนำเสนอแผนการตลาดใน Home Meeting นะครับหรือ Open Meeting นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าการบรรยายของผมในวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ในการเปิดโอกาสทางธุรกิจมากๆสำหรับตัวท่านเองนะครับแล้วก็การนำเสนอสำหรับท่านนะครับ คนคนหนึ่งเนี่ยนะครับที่พบกัน ได้รู้จักเราและเชิญเรานำมาพูดคุยถึงเรื่องธุรกิจผมบอกได้เลยเป็นเป็นเรื่องที่ดีครับ หลายๆคนนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยเจอกันเนี่ยมีเรื่องได้เงินและเสียเงิน ส่วนใหญ่เสียเงินนะครับ และมีคนคนหนึ่งเขาบอกว่าวันนี้มีช่องทางที่จะทำให้เราได้เงินเนี่ยนะครับผมตื่นเต้นมากวันนี้เนี่ยนะครับถ้าพูดถึงเรื่องการทำเงิน สิ่งที่สำคัญเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยผมก็มุ่งมั่นเกี่ยวกับการทำเงินอยู่แล้ว แต่ผมมองเห็นโอกาสโอกาสหนึ่งแค่นั้นเองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีครับซึ่งรายได้ที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นค่าเทอม เป็นค่ารถค่าบ้านค่าอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเงินที่เรามีอยู่แล้วเราไม่ต้องควักแต่มีเงินก้อนใหม่เข้ามาผมคิดแค่นั้นครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยรับโอกาสรับฟังแนวคิดกับท่าน ท่านครับ ทำให้ผมเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ คำว่าเงินเนี่ยผมมุ่งมั่นทำเงินอย่างเดียวนะครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับผมค้นพบเมื่อผมฟังแผนการตลาด ผมค้นพบว่าสิ่งที่ผมกำลังทำเงินยิ่งผมทำเงินได้มาก อิสรภาพทางด้านเวลาผมยิ่งหายไป ท่านลองคิดดูนะครับหนึ่งกรมธรรม์ผมดูแลเขายี่สิบปีสิบปียี่สิบปี นะครับสองกรมธรรม์สี่สิบปีสามกรมธรรม์เป็นเท่าไหร่ครับหกสิบปี สี่กรมธรรม์แปดสิบปี นะผมเริ่มดูเวลาของตัวเองเนี่ยนะครับมันมันเริ่มสวนทางกัน นะครับแต่มีคนมาบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับถ้าคนศึกษาแนวทางเกี่ยวระบบ Network Marketing หรือธุรกิจเครือข่าย ระบบนี้เนี่ยครับใช้การออกแบบวางแผนงานเนี่ยสองไม่เกินห้าปี จะทำให้คุณมีอิสรภาพทางด้านเงินและเวลาครับ นั่นหมายความว่างานนี้แล้วนะครับถ้าคุณทำแล้วเนี่ยหยุดแล้วยังมีรายได้และการันตีครับสองไม่เกินห้าปีรายได้เดือนละแสนเป็นของคุณ ท่านครับ ผมจดจ่อนะครับกับแผนการตลาดผมนั่งฟังนะครับและทำให้ผมเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพียงแค่เราเข้าใจ ว่าชีวิตนะครับที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับเราเดินทางไปเส้นไหน สินค้าที่เราต้องใช้อุปโภคบริโภคในแต่ละวันพี่น้องครับ เกิดจากโรงงาน โรงงานผลิตไปยังร้านค้านะครับที่มีโลโก้เขียวๆแดงเหล่านี้ แน่นอนละครับ เวลาเราจำเป็นต้องใช้สินค้าเราทำอย่างไรครับ เราก็หอบลูกจูงหลานนะครับเข็นตะกร้ามั่งเข็นรถเข็นมั่งมาจับจ่ายใช้สอยใช่ไหมครับ ท่านครับวันนี้ถ้าเกิดว่าเราตื่นขึ้นมาเนี่ยนะครับเกิดว่ายาสีฟันหมด บังเอิญครับบ้านเราโชคดีมากอยู่ตรงข้างโรงงานผลิตยาสีฟันยักษ์ใหญ่เราไปเคาะประตูรั้วโรงงานขอยืดซื้อยาสีฟันหลอนก็ขายไหม ไม่ขายครับเราก็ต้องไปซื้อโลโก้เขียวๆแดงๆเหล่านี้ ท่านครับวันนี้เนี่ยนะครับจากเงินที่ออกจากกระเป๋าเราไปหนึ่งร้อยบาท ต้นทุนบวกกำไรผลิตภัณฑ์แค่สี่สิบ นะครับส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ตกอยู่กับค้าส่งนะครับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตกอยู่ค้าปลีก รวมๆแล้วเนี่ยนะครับระบบจัดจำหน่ายหรือ distributor นะครับ ปันผลไปเนี่ยนะครับประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นยอดทางธุรกิจมากกว่า ห้าแสน ล้านบาทต่อปี ท่านครับวันนี้ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาส ถ้าวันนี้เรามีโอกาสครับที่จะมา contact กับผู้ผลิตโดยตรง นะครับ ในรูปแบบของ Network Marketing หรือการตลาดแบบเครือข่าย และในฐานะที่เราเป็นเจ้าของสินค้านั้นหรือเป็นหุ้นส่วนกับโรงงาน ท่านครับจะเกิดอะไรขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เคยแบ่งจ่ายให้กับห้างร้านครับวันนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กลับคืนสู่ครอบครัวท่าน หรือคนที่ท่านรัก ท่านครับการทำธุรกิจนี้นะครับเริ่มต้นไม่ยาก วันนี้นะครับท่านไม่ต้องใช้เงินทุนมหาศาลและเงินทุนก้อนใหญ่ วันนี้เพียงแค่เราเปลี่ยนครับ เปลี่ยนจากการใช้สินค้าในครัวเรือนเราแค่นั้นเอง การเริ่มต้นการลงทุนอยู่แค่นี้ครับ และสิ่งที่สำคัญเนี่ยนะครับหลายๆท่านนะครับไม่ต้องพะวงถึงเรื่องความเสี่ยง เพราะลงทุนน้อยความเสี่ยงไม่มี นะครับ และสิ่งที่สำคัญครับเวลาทำงาน นะครับเราคงไม่ต้องมาไล่เรียงกันครับว่าเวลาวันวันหนึ่งไปทำอะไรบ้างแต่วันนี้เราแบ่งเวลาได้ไหมครับ กับโอกาสข้างหน้าที่รออยู่เพราะฉะนั้นเรื่องเวลาครับเราบริหารจัดการเอง แต่สิ่งหนึ่งครับท่าน ความรู้ประสบการณ์ ธุรกิจนี้เห็นไหมครับวันนี้ความรู้ประสบการณ์เราสามารถนะครับเสาะหานะครับเราสามารถมาเรียนรู้ในห้องนี้ได้ ท่านครับลักษณะเด่นที่ผมชอบมากเลยธุรกิจนี้ครับวันนี้เพียงแค่เราใช้สินค้า ท่านจะได้รายได้ทันทีนะครับ เป็นรายได้ที่ไม่ต้องแบ่งให้ห้างร้านครับกลับคืนสู่ครอบครัวท่านทันทีหนึ่งครอบครัวมีเงินรายได้เป็นหนึ่งก้อนวันนี้ถ้าเรามีสองครอบครัวสิบครอบครัวยี่สิบครอบครัวรายได้เหล่านี้นะครับผมบอกได้เลยครับไม่มีขีดจำกัด วันนี้นะครับข้อสองนี้ครับทำให้ผมตัดสินใจนะครับลาออกจากงานประจำ เพราะผมรู้ว่า เวลาที่ผมสูญเสียนะครับกับการทำงานมันเป็นหยาดเหงื่อที่เป็นลิขสิทธิ์ของสำหรับครอบครัวผมธุรกิจนี้เนี่ยไม่มีผู้จัดการเขตผู้จัดการภาคทุกท่านเสมอภาคในฐานะหุ้นส่วนและผมเชื่อว่าสินค้านะครับพร้อมที่จะให้ท่านเลือกสรรเลือกใช้ นะครับหลายพันรายการนะครับ สองพัน กว่ารายการมีอะไรบ้างครับ อุปโภคบริโภค ผงซักฟอกสบู่ยาสีฟันข้าวสารอาหารแห้งเส้นหมี่ก๋วยเตี๋ยวแป้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวนะครับสินค้าอุปโภคบริโภค ท่านครับความงาม cosmetic นะครับกลุ่มนี้นะครับก็มีครบครันท่านครับท่านเราสามารถศึกษาทำกระดาษกลุ่มความงามได้การเกษตร ดีกว่าไหมครับถ้าเราบอกเกษตรกรนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยให้ซื้อปุ๋ยราคาทุนกับโรงงาน ครับเพราะฉะนั้นท่านสามารถเอาแนวคิดนี้นะครับไปบอกเขาได้ผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพ เห็นไหมครับวันนี้นะครับสวยกระชับฉับไวนะครับด้วยอาบาโลนนี่ผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพสินค้าร่วมตู้เย็นหม้อข้าวเสื้อผ้าที่นอนหมอนมุ้งมีหมดนะครบครันท่านครับสิ่งเหล่านี้ผมบอกได้เลยครับไม่ใช่เป็นสินค้าของใครเป็นสินค้าของเราเอง วันนี้ผู้ผลิตมีหน้าที่รวบรวมผลิตภัณฑ์ไว้ให้กับเราครับ เห็นไหมครับช่องทางค้าปลีกค้าส่งหายไปท่านคือหุ้นส่วนหรือเจ้าของสินค้านี้ครับ เพราะฉะนั้นคำว่าหุ้นส่วนหรือเจ้าของสินค้านี้ผู้ผลิตเอาแค่สี่สิบส่วนแบ่งทางการตลาด ส่วน ยี่สิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของเรา บริหารจัดการครับ ทำอย่างไรครับวันนี้เราเพียงแค่ซื้อใช้ลดยี่สิบห้านะครับถ้าวันนี้เราใช้ดีแล้วนะครับเรามีส่วนลดมีปันผลมีประกันคุ้มครอง แต่ถ้าใครไปแนะนำครับกำไรยี่สิบห้า แต่ผมเรียนไว้ก่อนนะครับว่าข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยไม่สามารถทำให้ท่านหลายๆท่านมีรายได้เป็นเรือนหมื่นและแสนแต่วันนี้นะครับ ผมอยากจะเล่าให้ท่านฟังนะครับข้อสามการทำเครือข่ายหรือการสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้าว่าทำกันอย่างไรนะครับตามผมมาดูครับว่าการทำ Network Marketing หรือทำเครือข่ายทำอย่างไรเรายังมีสี่หุ้นส่วนที่สัมพันธ์กันครับหุ้นส่วนแรกคือผู้ผลิต ผู้ผลิตจะไม่ทำการตลาดแข่งกับเราครับ ท่านจะไม่เห็นนะครับผู้ผลิตของเราเนี่ยไปเปิดบูธตามห้างมีเพตตี้สวยๆไปเสนอสินค้าแข่งกับเราจะไม่มี นะครับและสิ่งที่สำคัญครับผู้ผลิตมีหน้าที่มีระบบสนับสนุนให้เราประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะครับมีการจัดประชุมสัมมนานะครับมีการโฆษณาสินค้าประชาสัมพันธ์นะครับแนวทางครับสิ่งเหล่านี้นะครับทั้งบริษัททั้งผู้แนะนำท่านนะครับมีวิธีการให้ท่านเดินเป็นขั้นเป็นตอนความสำเร็จของท่านก็สำเร็จเป็นขั้นเป็นตอนตามระยะเวลาที่ท่านกำหนดด้วยทีมครับ ท่านครับ หลายๆธุรกิจนะครับเขาจะประสบความสำเร็จเขาต้องจ้างที่ปรึกษา แต่วันนี้ธุรกิจท่านจะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องจ้างที่ปรึกษาครับแค่กริ้งมานะครับได้คำปรึกษาแล้วนะครับก็คือ upline ทีมงานครับมีส่วนหน้าที่สนับสนุน support ให้ท่านประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วและสิ่งที่สำคัญครับนี่คือตัวท่านเอง วันนี้การเริ่มต้นธุรกิจของท่านเพียงแค่ท่านนะครับ contact กับผู้ผลิตในฐานะหุ้นส่วนด้วยการเปิดโค้ดหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับมีรหัสของท่านเอง หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับจากการใช้สินค้า ท่านจะได้ลดทันที ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพอใช้ดีนะครับทางเราจะสะสมยอดในหนึ่งเดือนเนี่ยถ้ายอดนั้นนะครับครบ หนึ่งพันห้าร้อย พี วี หรือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ท่านจะมีสิทธิประโยชน์กดเกิดขึ้นเกิดขึ้นทันทีนะครับนะฮะ Bronze Star ซื้อลดยี่สิบห้านะครับปันผลขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและยังมีประกันคุ้มครองอีกแสนสอง สองคน สองแสนสี่ ท่านครับ นี่ในฐานะแค่หุ้นส่วนและซื้อสินค้าใช้ ในร้านที่เราเป็นเจ้าของแค่นั้นเอง สิทธิประโยชน์ครับลดยี่สิบห้าปันผลขึ้นอีกสิบประกันแสนสองสองคนสองแสนสี่ เอาละครับท่าน วันนี้ถ้าเรารู้โอกาสอย่างนี้ เราจะไม่บอกใครก็ไม่ใช่แล้วใช่ไหมครับเราต้องศึกษาวิธีบอกก่อนว่าบอกอย่างไร และการบอกนี้นะครับบอกถูกต้องใช่หรือไม่ปรึกษาผู้แนะนำนะครับและเราจะมีเครือข่ายเกิดขึ้น ท่านครับ การที่มีเครือข่ายเกิดขึ้นทางผู้ผลิตจะรวมยอดทั้งกลุ่มให้เรา ถ้ายอดทั้งกลุ่มครบ เก้าพัน พี วี หรือ เก้าพัน บาทตำแหน่งท่านจะปรับเป็น Silver Star ครับปันผลเพิ่มเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ วันนี้ซื้อลดยี่สิบห้าปันผลขึ้นไปอีก สิบห้า พร้อมกับประกันแถมให้อีกแสนสองครับเอาละครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับท่าน วันนี้นะครับสิ่งที่สำคัญบุคคลเหล่านี้เขาก็อยากเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเราทำอย่างไรดีครับวันนี้ เราโปรโมทให้เขาศึกษาวิธีการขยายเครือข่ายและทำงานร่วมกันเป็นทีมครับองค์กรก็จะเติบโตขึ้น ท่านครับถ้าคอเขาเข้าใจครับคอเขาสามารถสร้างยอดวอลุ่มกลุ่มได้ เก้าพัน คอก็เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเรา เราสร้าง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับนะครับสักห้ากลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามกลุ่มที่สี่กลุ่มที่ห้าครบห้ากลุ่มครับยอดธุรกิจ สี่หมื่นห้าพัน พี วี ยอด สี่หมื่นห้าพัน พี วี ครับ ทางบริษัทจะปรับท่านเป็นผู้บริหารระดับ Gold Star ท่านครับ Gold Star ครับซื้อสินค้าลดยี่สิบห้า ปันผลคืนอีกยี่สิบห้า และยังไม่พอครับสิทธิประโยชน์เรื่องประกันคุ้มครองให้ สองแสนสอง สองคน สี่แสนสี่ แน่นอนครับ รายได้ในธุรกิจนี้ในตำแหน่งนี้ครับตำแหน่งผู้บริหารระดับ Gold Star รายได้เป็นเรือนหมื่นครับท่าน เพราะฉะนั้นวันนี้อย่างที่คุณแสงรุ่งบอกเราอย่าลดหรือหรือปลดนะครับจากตำแหน่งตัวเองครับจากเป็น Gold Star นะครับมาเป็น Bronze Star เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราเป็น Gold Star ทำ สี่หมื่นห้าพัน สร้าง Gold Star เหมือนเราครับ สร้างอย่างไรครับวันนี้แน่นอนครับเครือข่ายที่เกิดขึ้นเขาก็อยากมีรายได้เช่นเดียวกับเราใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับแน่นอนครับเราก็บอกให้เขาศึกษาเกี่ยวกับแนวทางและวิธีการการสร้างเครือข่าย และทำงานร่วมกันเป็นทีมร่วมกับเรา ท่านครับ วันนี้คนคนหนึ่งเขาเข้าใจ เราเข้าใจครับส่งต่อความเข้าใจครับถ้าคอเขาเข้าใจครับคอเขาสร้างยอดธุรกิจ สี่หมื่นห้าพัน เขาก็เป็น Gold Star ท่านครับ วันนี้เราเป็น Gold Star ครับสร้างคนคนหนึ่งให้เป็น Gold Star บริษัทจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้เรา สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ในเดือนถัดไปเนี่ยถ้าคอยอดธุรกิจ หนึ่งแสน คอก็ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปไม่เกี่ยวกับเราใช่ไหมครับ แต่วันนี้ทางผู้ผลิตจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้เราครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ สี่พัน บาทดีไหมครับ ท่านครับวันนี้นะครับ ยิ่งลิขสิทธิ์มากขึ้นรายได้จะสูงขึ้น แน่นอนครับหนึ่ง Gold Star เกิดขึ้นได้ Gold Star ที่สองก็ต้องเกิดขึ้นได้ และ Gold Star ที่สามก็เกิดขึ้นได้ ท่านครับเขาเรียกว่าเป็นงานสะสมผลงาน สร้างเดือนละหนึ่งโกสองโกครับสะสมไปเรื่อยๆถ้าครบสาม Gold Star เมื่อไหร่ครับ ตำแหน่งจะปรับเป็น Mercury และที่สำคัญครับลิขสิทธิ์จาก สี่เปอร์เซ็นต์ จะถูกปรับเป็น หกเปอร์เซ็นต์ และถ้าคอครับสร้างทางลึกเป็น Gold Star จะมีลิขสิทธิ์ทางลึก สองเปอร์เซ็นต์ ตลอดสายคนนี้เราอาจจะไม่รู้จักครับแต่วันนี้นะครับเกิดจากที่เราสร้างต้นสายก็ประสบความสำเร็จบริษัทจ่ายค่าลิขสิทธิ์ สองเปอร์เซ็นต์ ครับ ลึกห้าชั้นสิบชั้นยี่สิบชั้นร้อยชั้นครับ สองเปอร์เซ็นต์ ตลอดสายไม่มีกำหนดชั้น ท่านครับ Gold Star มากขึ้นลิขสิทธิ์สูงขึ้นรายได้มากขึ้นประกันสูงขึ้นครับ สามแสนสอง สองคน หกแสนสี่ นี่คือคุณค่าของชีวิตครับ ท่านครับมีงานอะไรครับที่วันนี้เป็นงานสะสมผลงานอย่างนี้ วันนี้เราสำเร็จส่งต่อความสำเร็จแน่นอนครับเขาบอกว่าความสำเร็จยังไม่หยุดยั้งครับวันนี้ Gold Star ที่สามเกิดขึ้นได้ Gold Star ที่สี่เกิดขึ้นได้ไหมครับ Gold Star ที่สี่เกิดขึ้นได้ Gold Star สี่ที่ห้าก็เกิดขึ้นได้ครับ สองถึงห้าปีครับ สองถึงห้าปีเขาบอกว่า ยี่สิบ Gold Star หรือยี่สิบกลุ่มท่านจะถูกปรับเป็นผู้บริหารระดับ Paradise แต่วันนี้ครับ เรามีผู้นำเกิดขึ้นแล้ว คุณแสงรุ่งครับ คุณแสงเงินนะฮะ ผมชอบมารวมกันเป็นแสงรุ่งนะฮะเพราะท่านพุ่งแรงจริงๆสิบกว่าเดือนครับสิบเดือนเป็น Paradise แต่วันนี้นะครับสองไม่เกินห้าปีเป็น Paradise และลิขสิทธิ์ครับที่เราสร้าง Gold Star ไว้ ปรับเป็นร้อยละสิบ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 ท่านครับและทางลึกครับ จากร้อยละสองเป็นร้อยละหกร้อยละหกร้อยละหกท่านคิดดูครับ ถ้ากลุ่มนี้หนึ่งแสนครับหกพัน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 นะครับถ้าอันนี้หนึ่งแสนครับหนึ่งหมื่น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 เป็นไงครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ Paradise รายได้อย่างน้อยอยู่ที่ห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนบาท และยังไม่พอครับเขามีเงินเดือนประจำตำแหน่งสูงสุดถึง เก้าพัน บาทไม่เกี่ยวเงินปันผลตรงนี้ ประกัน แปดแสนสอง สองคนล้านหกแสนสี่ ท่านครับ มีค่ารักษาพยาบาลให้ด้วยคนละห้าหมื่น วันนี้สองไม่เกินห้าปี กับรายได้อย่างนี้ครับท่าน ผมเชื่อเหลือเกินว่าวันนี้อีกมีกี่วันนะครับเราก็จะมีปีใหม่ขึ้นมาสองไม่เกินห้าปีแต่มีชีวิตดีขึ้นรายได้ช่องทางดีไหมครับ